OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ แคสเกมคืออะไร บางคนบอกไม่รู้จักรู้จักแต่เกมเมอร์ แต่ช่างเถอะมันคงไม่สำคัญ เพราะเราต่างรู้กันว่ามันคือการเล่นเกมโชว์บน YouTube แล้วนักแคสเกมที่เป็นสุดยอดของประเทศไทยนั้นจะมีใครกันบ้าง อยากรู้ไปชมกันเลยนะจ๊ะ
OKyouLIKEs.
โปรดทำความเข้าใจก่อนชม เนื่องด้วยคลิปนี้เป็นเพียงการนำข้อมูลที่ได้จากเว็บไซต์ socialblade.com และ vspstat.com ของเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2016 ที่ได้นำมาแสดงให้ชมกันเท่านั้น ซึ่งถ้าหากขาดตก channel ใด channel หนึ่งไปนั้น ก็แสดงว่า channel เหล่านั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลของเว็บไซต์ทั้งสองที่กล่าวมานี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นได้จากหลายสาเหตุ และ OKyouLIKEs ก็ไม่ใช่ channel ที่ทำเกี่ยวกับเกมโดยตรง จึงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า หากมีการพูดชื่อบุคคล หรือชื่อ channel ที่ไม่ถูกต้องมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
20.
อันดับที่ 20 คือ channel ของ Sir.Mikey GuardianTV กับหนุ่มร่างบึกบึนมาดคมเข้ม ที่เน้นหนักไปทาง cast เกมแนวแอคชั่นผจญภัย และเกมแนวสยองขวัญต่างๆ ซึ่งนับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 30 ธันวาคม 2008 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 500,185 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 71 ล้านวิว
19.
อันดับที่ 19 คือ channel ของหนุ่มปักใต้นามว่านายบูม ที่มีเสียงสำเนียงทองแดงเป็นเอกลักษณ์ OPZ TV กับสไตล์การ cast เกมอันดุเดือดเลือดพล่านบ้าระห่ำนี้ นับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 25 สิงหาคม 2011 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 507,523 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 35 ล้านวิว
18.
อันดับที่ 18 คือ channel ของ GunNerisM หรือในกันนั่นเอง หนุ่มหน้าใสหัวใจเกมเมอร์ ที่นอกจากจะ cast เกมได้สนุกสนานแล้ว ในเรื่องการทำอาหารก็ถือว่ามีฝีมือไม่น้อย และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 5 สิงหาคม 2014 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 509,739 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 69 ล้านวิว
17.
อันดับที่ 17 คือ channel ของ VVFwave Kung หรือนายเวฟที่จะเน้นหนักไปทางการ cast เกม Minecraft เป็นหลัก แต่ก็พอจะมีเห็นเกมอื่นๆอยู่บ้าง อย่างเช่นเกม ARK และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 28 กรกฎาคม 2015 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 14,644 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 115 ล้านวิว
16.
อันดับที่ 16 คือ Channel ของคุณกาย Channel ที่ร่วงลงมาจากอันดับที่ 9 จากการจัดอันดับของ OKyouLIKEs เมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 22 กรกฎาคม 2010 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 551,187 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 71 ล้านวิว
15.
อันดับที่ 15 คือ Channel ของ Filllykung ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Channel ที่เน้นหนักไปทางการแคสเกม Minecraft เช่นกัน และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 7 กันยายน 2013 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 560,297 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 105 ล้านวิว
14.
อันดับที่ 14 คือ Channel ของ FIFA TarGrean ที่เขาเอาดีและเอาจริงเอาจังกับเกมฟุตบอลอย่าง FIFA ออนไลน์ที่คอเกมลูกหนังทั้งหลายไม่ควรพลาด และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 13 กันยายน 2008 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 568,203 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 157 ล้านวิว
13.
อันดับที่ 13 คือ Channel ของ GibPuri Channel นักแคสเกมสาวผู้หลงไหลตัวการ์ตูนญี่ปุ่น และการแต่งคอสเพลย์เป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งนับจากวันแรกที่เธอสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 8 ธันวาคม 2006 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 594,795 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 114 ล้านวิว
12.
อันดับที่ 12 คือ Channel ของ Jedz ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของเสียงพากย์และมุกความฮาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่คงหาคนเลียนแบบได้ยาก อีกทั้งการเล่าเรื่องก็ดูมีสีสันน่าติดตาม และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 16 พฤศจิกายน 2014 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 69,034 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 83 ล้านวิว
11.
อันดับที่ 11 คือ Channel ของ Kutcha Wants2playz Channel เกมดีๆ ที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีไม่มีพิษภัย ยิ่งโดยเฉพาะเกม Minecraft และ Roblox ซึ่งนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 28 กรกฎาคม 2011 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 1,491 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 105 ล้านวิว
10.
อันดับที่ 10 คือ Channel ของเต้ EXZENFIRE ที่นอกจากจะแคสเกมแล้ว ช่วงพักหลังมานี้ เราก็ยังเห็นเขาทำคลิปเกี่ยวกับงาน DIY ต่างๆ อีกด้วย และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 12 พฤศจิกายน 2014 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 76,380 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 114 ล้านวิว
9.
อันดับที่ 9 คือ Channel ของน้องขวัญ KNCraZy นักแคสเกมสาวเสียงใสที่เลื่อนขึ้นมา 1 อันดับจากที่เคยอยู่อันดับที่ 10 เมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เธอสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 5 ตุลาคม 2011 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 942,339 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 204 ล้านวิว
8.
อันดับที่ 8 คือ Channel ของ Tackle 4826 Tackle Minecraft ซึ่งในปีนี้เขาก็ได้ร่วงลงมาถึง 2 อันดับจากที่เคยอยู่ในอันดับที่ 6 เมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 22 ตุลาคม 2007 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 981,444 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 348 ล้านวิว
7.
อันดับที่ 7 คือ Channel ของ Xcrosz หรือนาย EQ นั่นเอง ซึ่งในปีนี้เขาก็ได้ร่วงลงมา 2 อันดับ จากที่เคยอยู่ในอันดับที่ 5 เมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 13 มิถุนายน 2011 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 136,154 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 140 ล้านวิว
6.
อันดับที่ 6 คือ Channel ของ Maser Gamer โดยนายเจ ที่ในปีนี้ก็ได้ขยับขึ้นมา 1 อันดับจากอันดับที่ 7 เมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 25 มีนาคม 2010 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 1,156,978 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 198 ล้านวิว
5.
อันดับที่ 5 คือ Channel ของลุงพี ผู้ที่มีลีลาการพากย์ในน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมแกรี่มูวี่ไทย ซึ่งก็ได้ร่วงหล่นลงมาจากอันดับที่ 4 เมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง Channel ขึ้นมาเมื่อ 4 มกราคม 2010 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 1,884,076 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 336 ล้านวิว
4.
อันดับที่ 4 คือ channel ของ Bay Riffer ชายหนุ่มที่มาพร้อมกับวลีเด็ด ผมไม่ใช่นักแคสเกม ผมแค่เป็นคนชอบเล่นเกม ที่ในครั้งนี้เขาก็ได้ร่วงลงมาจากอันดับที่ 2 ของเมื่อปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 22 สิงหาคม 2011 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 1,695,636 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 377 ล้านวิว
3.
อันดับที่ 3 คือ channel ของ SkizzTV รายการเกมที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้มและความสุข ที่ยังคงรักษาตำแหน่งที่ 3 ไว้ได้เช่นเดิมจากปีที่แล้ว และนับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 28 กันยายน 2012 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 1,860,697 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 379 ล้านวิว
2.
อันดับที่ 2 คือ channel ของ zbing z. หรือหนูแป้งนั่นเอง ที่มาแรงแซงทางโค้งก้าวกระโดดจากอันดับที่ 8 เมื่อปีที่แล้วขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ในปีนี้ โดยนับจากวันแรกที่เธอสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 11 มีนาคม 2014 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 2,195,128 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 726 ล้านวิว
1.
และนี่ก็คืออันดับที่ 1 กับ channel ของ MR.HEART ROCKER โดยนายเอก ชายผู้อยู่ภายใต้หน้ากากที่ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้เป็นที่ 1 ตลอดกาลและนับจากวันแรกที่เขาสร้าง channel ขึ้นมาเมื่อ 3 ธันวาคม 2012 จนถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 2,707,012 คน และมียอดวิวรวมทั้งสิ้นกว่า 721 ล้านวิว ความรักก็เหมือนโดนแม่ตี เพราะจะเจ็บสักกี่ทีก็ไม่เคยจำ คุยกันท้ายคลิปวันนี้นะครับ พี่ก็จะพาไปดูนักแคสเกมสาวนะครับของต่างประเทศที่มีความแปลกเฉพาะตัวเลยทีเดียวนะครับ จะแปลกยังไงนะเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับโซอี้เบอร์เกอร์นะครับ เป็นไงล่ะ แปลกไหมล่ะ แปลกตรงไหนนะเหรอ ก็แปลกตรงที่เธอไม่ค่อยชอบนุ่งผ้านะครับ ชอบใส่แต่บิกินี่นะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกม cast เกมหรือว่า stream สดอะไรเงี้ยเธอก็เนี่ยอยู่ในชุดแบบเนี้ยนุ่งน้อยห่มน้อย เรียกว่าโอ้โห แต่ละคนนี่เข้ามาดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่รู้เข้ามาดูเกมหรือว่ามาดูนมกันแน่นะ เชื่อไหมว่าตั้งแต่เธอนะครับใส่บิกินี่ cast เกมอย่างเงี้ยภายใน 1 เดือนเนี่ยมีคนเข้ามา subscribe เธอประมาณสัก 3-4 แสนเลยนะครับภายในเดือนเดียวโอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากเลยนะบางทีที่แฟนคลับเรียกร้องนะครับบอกว่าให้เธอลุกขึ้นมาช่วยเต้นโชว์ดากหน่อยโอ้โหเธอก็จัดให้ตามคำขอเลยแหมช่างเป็นนักแคสเกมที่น่ารักจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาเยี่ยงอย่างบ้างนะถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์นะถ้าคิดว่าใจกล้าหน้าด้านไม่กลัวอายไม่กลัวโดนด่าเนี่ยก็เอาเลยอาจจะใส่กางเกงในตัวเดียวอะไรแบบนี้ถ้าเป็นพี่โอ้โหไม่ไหวแล้วครับแก่แล้วครับหากเข้าไปดูแล้วจะเห็นว่าหลายๆคลิปของเธอเนี่ยนะครับเป็น18บวกหมดเลยนะถ้าอายุไม่ถึงนี่เข้าดูไม่ได้เลยนะครับที่นำมาให้ชมกันเนี่ยก็เพราะเห็นว่ามันแปลกดีนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จบแล้วจ้าสนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่